สวัสดีค่ะพบกับรายการมาขอดังนะคะวันนี้ประเด็นแรกของเราคืออะไรคะโฟกัส
สวัสดีค่ะ มาถึงหนุ่มไมค์พิรัชต์นั่นเองนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนว่าจะมีข่าวเหมือนว่าจีบสาวก้อยหรือเปล่าอะไรแบบนี้จนหลายคนเนี่ยฟินกันแล้วก็จิ้นกันสุดๆเลยทีเดียวค่ะแต่แน่นอนว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าจีบหรือไม่จีบยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถามถึงเรื่องก้อยเลยละกัน
อ๋อครับผม
เออเป็นไงบ้าง
ได้เห็นข่าวไหมคะ
เห็นข่าวแล้ว
เออ เป็นยังไงบ้างแบบคนแบบจับคู่เรา
เอ้ยเรามันก็เท่ซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
เออ
เราเล่นเราเล่น ยืมก้าวมายืมก้าวมา
เออ
คือจริงๆก็ได้มีโอกาสคุยกับก้อยเรื่องนี้แล้วเหมือนกันนะฮะคือจริงๆเราเจอกันครั้งแรกก็คือ ตอนที่ผมไปถ่ายรายการก้อยนัตตี้ดรีมเนาะ แล้วทีนี้มันก็มีกระแสเกิดขึ้นมาซึ่ง เอาจริงๆซีซั่นแรกอะepisode แรกผมไม่รู้ตัวเลยผมแค่ไปแล้วก็แบบเป็นตัวเองนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แล้วพอได้รู้จักกันอะไรเงี้ยก็คือมีการคุยกันแต่ไม่ได้แบบจริงๆไม่ได้คุยกันเยอะเลยก็แค่คุยเฉพาะตอนที่แบบพอจบงานแล้วก็ขอบคุณนะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยบางทีเขาก็แบบ พอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมีไอ้ที่ไปถ่ายรอบสอง
อ่า
ก็ได้มีการทักกันว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปถ่ายรอบสองนะไปกับกอล์ฟใช่ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็ท้ากันว่า เสื้อคู่ปะล่ะ
เออ
เอออะไรเงี้ย
ใครเป็นคนคิดก่อนว่าเสื้อคู่ปะล่ะ
อ๋อมันมีที่มาที่ไป
ผมท้าทาย ว่าแบบเสื้อคู่กันปะล่ะอะไรเงี้ย
มันอะไรที่ทำให้
เออ
ซึ่งจริงๆผมเพิ่งกลับมาไทยผมก็ไม่รู้ว่าแบบ มันกระแสคือยังไงอะไรคือแบบคงก็คิดว่าไม่มีใครสนใจหรอกมันก็เป็นแค่แบบเราเพื่อนๆพี่น้องกันเล่นขำๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้ววันนั้นก็แบบเออปกติเรามีแต่เสื้อสีดำไงเราก็ออกไปซื้อเสื้อแล้วอ่ะเอาตัวนี้แล้วกันอะไรเงี้ยแบบเดินหยิบมั่วๆมาเลยอะไรเงี้ย แล้วมันก็ใส่เสื้อคู่มาแล้วก็แบบว่าก็ขำๆกันปรากฏว่าพวกนี้ก็บิ้วแซวกันแบบเป็นจริงเป็นจังผมก็แบบ
และ
แต่จีบนะ
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบไม่ได้จีบ
<laughs> มีโอกาสไหมส่วนตัวไมค์เองอะ
ถามว่ามีโอกาสไหมคือจริงๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิด งงไหมหมายถึงว่า
เออ
ก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องของในอนาคตแต่ว่าคือ ก็ไม่ได้ปิดอะไรแต่คือจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะ มีใครหรือดูแลใครเพราะว่างานตัวเองก็ล้นมือมากๆเลยแล้วก็ มีหลายอย่างที่เรายังอยากทำแล้วต้องทำให้ทันด้วยเหมือนแบบ ตอนนี้เหมือนมีการบ้านที่ต้องทำเนาะเราก็ยังไปโฟกัสอย่างอื่นไม่ได้อะไรเงี้ย
จริงๆเป็นแฟนลุ้นอะ คิดว่าลุ้นขึ้นไหม
ถามว่าลุ้นขึ้นไหมเหรอครับ คือเวลาแฟนๆเขาลุ้นมันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยเออผมว่าแต่ว่า
อ่า
คือ
มันไม่มีเวลาเหรอไมค์
คงยังไม่ใช่คงยังไม่ใช่ใช่คงยังไม่ใช่ตอนนี้ใช่
เออ ถ้าถามว่าก้อยเออน่ารักสเปคไหม
ก้อยน่ารักนะก้อยเป็นคนน่ารักมากเลยแล้วก็คือแบบเวลาเขาทำงานเขาเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากเลยใช่
งานนี้เนี่ยหนุ่มไมค์ก็บอกว่าก็คือไม่ได้จีบกันนั่นเองเป็นการท้าทายกันว่าให้ใส่เสื้อคู่ไหมล่ะกลางรายการอะไรแบบนี้ก็เลยหลายคนเนี่ยก็จับจิ้นจับฟินกันนั่นเองแต่ก็คือดับฝันสายจิ้นนั่นเองก็คือไม่ได้จีบด้วยนะคะแล้วก็คือส่วนเรื่องหัวใจเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้เปิดแต่ก็คือยังไม่พร้อมมีใครนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ โอเคค่ะไปต่อกันที่หนุ่มกอล์ฟพิชญะนะคะเป็นพี่น้องกันคือกอล์ฟไมค์เลยวันนี้เทปนี้นะคะล่าสุดนะคะคือหนุ่มกอล์ฟเนี่ยไปขึ้นคอนเสิร์ตกับสาวโฟร์ศกลรัตน์เพื่อนสนิทนะคะก็คือเป็นการขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันครั้งแรกแล้วก็คือในคอนเสิร์ตเนี่ยคือสาวโฟร์บอกว่า10
อืม อ่า อืม
กว่าปีก่อนเนี่ยไม่ใช่เพื่อนนะ
อ
หลายคนก็แบบเอ๊ะหรือว่าเคยจีบกันมาก่อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้เพราะว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยก็คือมีแบบมีตำนานจิ้นแบบ
ืม อ่า ใช
กอล์ฟโฟร์อะไรแบบนี้ด้วยอะไรแบบนี้จะจีบจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังจากปากหนุ่มกอล์ฟกันเลยดีกว่าค่ะ
่
ทำไมเราก่อเลิกเก่งเหรอ
10 ปีที่แล้วคือยังไง
เอา
เข้าเลยเหรอเข้าเรื่องเลยเหรอ
เข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลย10 ปีที่แล้วที่พูดบนเวทีคือยังไงคะ
คือเอาจริงๆป่ะ คือโฟหาเรื่องให้กอล์ฟอีกแล้วอ่ะ ไม่คือตอนแรกอ่ะ เรามีคุยสคริปต์กันในคอนเสิร์ตใช่ไหมเสร็จแล้วเหมือนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวให้มาคุยตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนโฟก็พูดขึ้นมาเรื่องเนี้ยแล้วก็ช็อกไปแล้วก็ว่า ฮะ เรื่องอะไรวะ
แสดงว่ามันไม่ได้อยู่ในสคริปต์ ใช่ไหมเรื่องนั้น
ใช่ใช่เหมือนโฟเขาพูดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนคือมันไม่ใช่เลย
เพราะหลายคนมองว่าแสดงว่าก่อนจะมาเป็นเพื่อนแสดงว่ามันต้องเป็นสถานะอื่นมาก่อน
ใช่ ไม่
เดี๋ยว
ใจเย็นไม่ให้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนจริงๆเพื่อนจริงๆใช่ใช่
แต่โฟบอกว่าเราเคยไปจีบเขา
แต่เขาบอกว่ามันมีจีบเขาอันนั้นจริงไหม
ไม่มีเขาว่ามาจีบเราเว้ย ไปถามเขาเองไปถามเขาเองไม่ คือตอนนั้นยุคกอล์ฟไมค์อ่ะมันก็จะมาควบคู่กับถ้าเป็นวงสาวๆก็เป็นโฟร์มดใช่ไหมแล้วก็จะมีกลุ่มแฟนคลับที่แบบ เหมือนไปตึกอโศกไปตึกลาดพร้าวแล้วก็เอารูปโฟร์มดมาให้เราก็อยากงงๆว่าอะไรต้องเซ็นให้โฟร์ด้วยเหรอเอาไปให้โฟร์เหมือนพยายามแบบจับคู่เราด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นคู่ที่ match กันนะกอล์ฟไมค์โฟร์มดอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็เลยเนี่ยเขาก็หยิบขึ้นมาเป็นประเด็นเราก็แบบ อ๋อเหรอโอเค
เรามีส่งข้อความหรือเปล่า
แต่บนเวที
ฮะ
10 ปีที่แล้วเรามีส่งข้อความอะไรไปเปล่า
ไม่มีคือไอ้ข้อความที่เขาพูดถึงคือก็เซ็นลายเซ็นแล้วแบบว่าเขาอาจจะแบบว่าเขียนให้โฟหน่อยเขียนให้น้องโฟหน่อยเอ้ยพี่โฟสิเขาแก่กว่าเราพี่โฟ
อ่าพี่พอ
ส่งให้อะไรเงี้ย
แล้วเราเขียนว่าอะไรอ่ะที่แฟนเรา
โอ้จำไม่ได้แล้วนานมากแล้ว จุ๊บจุ๊บหรอไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่บ้าเหรอ
ไม่แต่ พอบนเวทีโฟพูดมา
เดี๋ยวโฟมันก็เขียนกลับมาหรอกไม่สะดวกค่ะ
แต่พอโฟพูดบนเวทีแล้วก๊อฟก็ดูหน้าเหวอไปเลยหลายคนก็เลย
เขินจริงไง
ฮะ
ตีความว่ามันต้องมีอะไร
เอ๊ะมันจริงหรือเปล่า
เออ
มันเป็นสคริปต์ครับมันเป็นสคริปต์เพื่อแบบเหมือนแบบว่าให้
เป็นสคริปต์ที่จริง
ไม่ใช่ <laughs> มันให้คนแบบจิ้นกันเพราะว่าเหมือนแบบว่าเหมือนเซิร์ฟแฟนๆอะไรอย่างงี้ service แฟนๆอะไรอย่างงี้ครับ เพราะว่า
แต่ถือว่าประสบความสำเร็จนะ service ได้แบบดีมากอันเนี้ย
ใช่ใช่
เป็นประเด็นเลย
แล้วอีกวันหนึ่งโฟก็มาบอก กอล์ฟมึงไม่ต้องพูดเหมือนเดิมนะกูว่า <laughs> วันนี้มึงต้องเล่นแบบนี้เว้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ๋อเหรอเพื่อนอยากได้อะไรก็ตามนั้นครับตามนั้น
แสดงว่ารอบสองไม่ได้พูดเหมือนเดิม
คอนเสิร์ตไม่เหมือน
วันที่สองไม่เหมือนเดิม
อ๋อ
แต่เรื่องจริงนะวันที่สองอะ <laughs> ที่บอกว่าเนี่ยก็คือแฟนๆเนี่ยเขาส่งไอ้รูปมาให้มาเขียนเลยแต่ก็จำความไม่ได้ว่าเขียนอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าไม่ถึงหรอกคุณโฟอะเข้าถึงยากสมัยนั้น
แสดงว่าเราเคยคิดจะเข้าเหรอหมายถึงเข้าถึง ก็เมื่อกี้เราบอกเข้าถึงยากไง
ไม่ได้เคยคิดจะเข้าอะไรเลย
เข้าถึง
เข้าถึงไม่คิดจะเข้าถึง
บ้านไม่ไฟไหม้เนาะ
อะไรนะ
คือหลังบ้านไม่ไฟไหม้ใช่ไหมหลังจากคอนเสิร์ตนี้
เรามีต้องไปถามอดีตที่ผ่านมาไหม
อ๋อไม่ตอนจะขึ้นอ่ะเขาอันนี้มาเราก็บอกเขาไว้ก่อนแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวในสคริปต์เขามีแบบนี้นะอะไรเงี้ยเป็นการจิ้น service แฟนอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจใช่
ด้านหนุ่มกอล์ฟก็บอกว่าไม่ได้จีบค่ะเป็นแค่แบบสคริปต์โซยแฟนๆแบบพูดกันขำๆบนเวทีอะไรแบบนี้ซึ่งสาวโฟคือเขาจู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาแบบนี้คือหนุ่มกอล์ฟก็ตกใจเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้จีบเมื่อก่อนนะคะก็คือแบบเป็นเพื่อนกันนั่นเองแต่เมื่อก่อนก็คือแบบเป็นคู่จิ้นในตำนานนั่นแหละแต่ตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อนสนิทกันนั่นเองนะคะไม่เคยจีบกัน
อืม ถูกต้อง อืม
โอเคค่ะหมดเวลาของเราสองคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนคะโฟกัส
ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาเดิม5 โมงเย็นค่ะ
ค่ะทางช่องเพจมาดามเม้าท์ช่องทาง YouTube Madame Channel ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ